กสทช.เตรียมจัดประมูลช่องรายการทีวีดิจิตอล ยี่สิบสี่ ช่องภายในปลายปีนี้ค่ะ หลังจากมีบริษัทที่ร่วมซื้อซองประมูลทีวีดิจิตอลไปแล้ว สี่สิบเก้า บริษัท รวมเป็นเงินค่าธรรมเนียมการซื้อซองประมูลกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ สำนักงานกสทช.สรุปรายชื่อบริษัทที่ซื้อซองเพื่อร่วมประมูลทีวีดิจิตอลมีทั้งสิ้น สี่สิบเก้า บริษัทใน สี่ กลุ่มประเภทนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มช่องรายการเด็กเยาวชน แปด ราย ช่องรายการข่าว สิบสอง รายค่ะ ช่องรายการทั่วไปแบบความคมชัดปกติ สิบเจ็ด ราย และช่องรายการทั่วไปแบบภาพความคมชัดสูง สิบสอง ราย รวมเงินค่าธรรมเนียมจากการขายซองประมูลกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท โดยในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ของกสทช.ก็เตรียมจะขออนุมัติงบประมาณเพื่อเตรียมจัดการประมูลนะคะ ส่วนสถานที่จัดประมูลเบื้องต้นมีตัวเลือก สาม แห่งค่ะ ก็คือที่บริษัทกสทโทรคมนาคมหรือ แคท ที่บางรัก สำนักงานกสทช.และสโมสรทหารบก ขณะที่ผู้บริหารบริษัท แคท ก็ระบุว่ากสทช.คัดเลือกให้ แคท รับผิดชอบสถานที่จัดประมูล รวมถึงอุปกรณ์และโปรแกรมที่จะใช้ประมูลด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า e-auction โดยคาดว่าจะใช้ที่ตึกแคทบางรักเป็นสถานที่ประมูล เพราะว่ามีความพร้อมมากที่สุด โดยตั้งงบประมาณจัดการประมูลประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งรวมไปถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ และการวางระบบรักษาความปลอดภัยรอบสถานที่จัดประมูลด้วยค่ะ
ก็ยิ่งเป็นการประมูลที่ค่อนข้างสำคัญ นะครับทางขนาดของการประมูลนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหาเอง เพราะนี่ก็คงเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับงั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการ ดูแลกระบวนการขั้นตอนพื้นที่ในการประมูลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ให้มีความปลอดภัย
และวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ สำนักงานกสทช.ก็จะเปิดให้ผู้ที่ซื้อซองทั้ง สี่สิบเก้า ราย ยื่นซองเพื่อเข้าร่วมประมูลในกลุ่มที่แต่ละบริษัทสนใจ และจะประมูลแข่งขันกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ